หลาย
พลอยใส ไปแม่ ย่างนำค่ะ ภาพบ่คมบ่ชัดเลยนี่
คือตัวเอสซื่อๆ ครับ บ่มีโฆษณาเข้าอยู่ลาว
สบายดี สวัสดีพี่น้อง สบายดีตอนแลงๆ นะจ้า ผักกระโดน พี่น้อง ผักกระโดนธรรมชาติ งามงาม ช่วงนี้ ผักธรรมชาติกำลังป่ง ผักติ้ว ผักกระโดน ส่วนอันดอกติ้วใบ ดอกมันคุเบิดแล้ว คุเบิดแล้ว เบิ่งฮังมดแดงก็อุปุดอิดปิดอยู่ สบายดีสามคน มื้อนี้มานา เฮ้ย งูเด้อ สิได้เมือแล้วแหละ เบิ่งกงมะฮุ่ง ป๊อด สบายดีเจ็ดคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 17 นาฬิกา 35 นาที แห้งแล้ง สบายดีแปดคน พาเลาะ พาเลาะ ไปไปไป ขึ้นสวนพู้นปะ พลอยใส พาลูกขึ้นพู้นเฮ้ย นำยายมิวกี้พู้น เลาะเบิ่งฮังแดงก่อน เบิ่งก่อน ให้เห็นฮังใหญ่สิมาสุก โอ้ กะปอม เด้ ฮังน้อยๆ สิมีบ่ไข่ บ่มี ฮังสำหรับสิมีอยู่ เบิ่งเนี่ย พามาเลาะโคกซื่อๆ เด้อพี่น้องเด้อ ผักกระโดนผักติ้วเฮาเก็บไปเรียบร้อยแล้วเนาะ สบายดี 10 กว่าคนนะคะ สกลนครมาให้กำลังใจครับแม่น้องพลอยใส ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ขอบคุณหลาย ทุ่งนาสิข่อยเองได้นี่นะ อันนี้ฮังมดแดงจักมื้อออกมายามเช้าสิมาหาแหย่ ยามแลงบ่ไหว คันแดดออกแฮงบ่ไหว คบเจ็บ มันอันนั้นเบิดแล้ว ดอกติ้วก็ได้ สบายดี 19 คน ใกล้สิได้เมือแล้วแหละพี่น้องเอ้ย เมือแล้ว ป้า นี่นะ ฮังมดแดงใหญ่หนึ่งเด้ จักมื้อมาแหย่ก่อน ใหญ่ขนาดเลย ป้า นี่ นี่ โอ้ย พี่น้อง ตาจิคุโอโอลงมา แต่เก่าบ่มีเนาะ ฮังมดแดงในกกบก ปีนี้เพิ่นมี ไอ้ที่มีจักฮัง หาเบิ่งก่อน เมือไปพลอยใสไป ไล่บ่เคยซื้อได้นี่ฮะ ยี่เมือเลย มื้อหน้าจะมาแหย่ก่อนนี่ อ๋อ ต้อง ฮังมดแดงกันฮังสีใหญ่เนี่ย ไข่มันจะคุโอลง สบายดี 22 คน มาแล้วก็สิเมือแล้วบัดนี้ บรรยากาศยามแลงพี่น้องก็จะประมาณนี้เด้อ ที่บ้านเฮา เมือบ่ ฮังมดแดงในกกบก ฮังมันใหญ่เนาะ
ชื่อพ่อเจ้าชื่อจังใดครับ ชื่อพ่อชื่อจังใดครับ
เขาหาอยู่นะเบะนะ
พอฮู้บ่ ชื่อพ่อเจ้าชื่อจังใดครับ พอรู้บ่ครับ
ไผนะ ในกกบกหาใด ในกกบกหา เออ เขาแหย่เลยใช่บ่ คือยังฮังบักใหญ่หนึ่งค่ะ แสดงว่าเขาเอาไข่ไปเบิดแล้ว มียังอะฮะ เออ โอเค พี่น้อง มาแล้วเด้อ มาแล้วเด้อพี่น้อง สิไปสู่มาก้อยให้กินสดๆดอก ไข่มดแดงยามนี่ค่ะ บ่อึด พอได้กินส่ำสิกินค่ะ คำแบบส่ำสิกินนะ หาพอได้กินส่ำสิกิน ข่อยสิเมือแล้วข่อยก็สิปิดไลฟ์สดแล้ว น้องงัวคือสิบ่ได้กินดอกพุ เฮาก็ได้ มื้อเช้าพุ้นแล้ว ไข่ กลางคืนแม่ว่าขี้คร้านเผา จักว่าสิปาแม่มันกิน จักกิน แม่น
เพิ่นบ่รู้จักชื่อพ่อเพิ่นเลยครับ
ไข่ไก่ โอเคพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้นี่เด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้ว บ๊ายบาย พบกันคลิปหน้า มื้อใดออกมาหน้าละสิไลฟ์สดให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
ดีๆ ดีๆ
คันมีคนจับกล้องอยากไลฟ์สดตอนสุกไข่มดแดงให้พี่น้องเบิ่งนะ มันบ่มีคนจับกล้องเพราะว่าพ่อน้องพลอยใสก็คาลูกซะดอกเนาะ ไปแล้วเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย เบิดสุผู้สุคน ประมาณนี้แหละ อยู่บ้านเฮาก็ได้ อันนี้ไข่ไก่ แบบลูกซอดไก่ป่านะ ไข่ไก่แจ้น้อยๆนะพี่น้อง โอ้ย คนกำลังเบิ่ง